ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง GTR เช่นเดิมนะครับทุกคนวันนี้เราก็ได้มาอยู่ในโหมดคลาสสิกกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้พวกผมนี่คือติดใจโหมดคลาสสิกมากเลยนะครับทุกคนส่วนใหญ่ก็เลยได้มาลงโหมดนี้นะครับทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย คือพอผมมาลงโหมดนี้คือตัวผมเองก็ไม่ค่อยจะได้เล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆเขาเล่นนะครับทุกคนผมจะมาอีกทีนึงก็คือตอนวิ่งห้องแล้วก็เก็บแอร์เก็บเรือคือว่างผมก็เข้าเล่นนะครับทุกคนส่วนในเซิร์ฟเนี่ยทุกคนก็เริ่มมี clan ใหญ่ๆเริ่มลงเข้ามากันแล้วนะครับทุกคนผมรับรองได้เลยนะครับว่าเซิร์ฟนี้เราก็ค่อนข้างที่จะนัวพอสมควรถ้าใครสนใจอยากจะมาเล่นโหมดนี้ก็ลองเข้ามาเล่นดูกันได้นะครับทุกคนตอนนี้เหลือเวลาเซิร์ฟน่าจะประมาณเจ็ดหรือแปดวันที่เออเขาเขาเปิดให้เล่นนะครับทุกคนอารมณ์ feel มันก็คือมันไม่มีพรมีหุ่นมีสัตว์คือมันก็เออบวกกันสนุกดีนะครับทุกคนหลังจากที่ผมมาลงแล้วเนี่ยคือเหมือนน้องๆเขาก็มีบ้านมีอะไรทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคือผมเข้ามาก็เหลือแค่วิ่งห้องอย่างเดียวพอเข้ามาปั๊บพวกผมยังไม่ทันได้ไปไหนไกลเลยนะครับก็เจอศัตรูซะแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปรับชมดีกว่าเออก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนใครที่สนใจตั๋วขาวก็สามารถสั่งจองได้นะครับส่วนระบบการเติมเกมเออเป็นระบบ Android ผมก็ยังรับเติมอยู่หากใครสนใจก็ติดต่อมาทาง Facebook ผมได้เลยนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าราคาสบายกระเป๋าแน่นอนโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย มาถึงก็ไม่ทันไรเราก็ใส่นัวกันแล้วนะครับทุกคนก่อนที่เราจะไปวิ่งห้องจนสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนมันก็วิ่งห้องตามปกติเหมือนที่เราเคยวิ่งกันนะครับทุกคนจนถัดมาอีกวันหนึ่งคือเรือมานะครับทุกคนน้องๆก็ชวนไปเอาเรือกันแต่สภาพมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อที่พวกไอ้ไทยจริงว่ะสาระ มีเต็มหน้า
แสดงว่ามันน่าจะอยู่เรือ
ไม่น่าถึงเรือนะพี่ นั่นไงเรือจริงด้วยเฮียเรือบินเป็นนู่นแล้วพี่
เรือเหี้ยอะไรบิน
ตาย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 
นั่นน่ะสิเรืออะไรบินวะพี่
ตัวดิเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้นี่ พี่ต้าระวังรถระวังรถระวังขโมย ให้ผมไปดูศพนะ
ไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฝ้ารถให้
เฮ้ยนอนนอนแล้ว นอนบ้าน
ไม่มีที่นอนมานะดู
เฮ้ย
อ้าวสภาพ
ลืมวางที่นอนหน่อยวันหนึ่ง
อย่าบอกนะพี่ตาก็ลืม
ไม่ไม่พี่มีแต่วางแล้ว
เย็ดลู่เอเควะ พี่เรือระเบิดมันระเบิดไปทางไหนวะพี่ขอหนุ่มเจอละเจอละไปนึง
ไอ้วุฒมีมีเรือมีเรืออยู่ด้านขวาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราไปเอาเรือดีกว่าไหม
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิง
เข้า
ไม่มีคนยิงมาจากบนเรือนะ
เฮ้ยโดนโดนข้างหลังข้างหลัง
เจ๊
เอ้า
พี่ต้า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 เล่นให้หน่อย
ยิงยิงข้างหลัง เหรอ
เดี๋ยวนึงขอขอขอซ้ำมันก่อนนะ
มีสองตัวนะมีสองตัวนะตัวนึงผมยิงนอกไปแต่ยังไม่ได้ทำ ไปแถวนะ ยิงทุกคน
ตรงไหนตรงไหน
ไปแถวนะแถวข้างหน้า
เฮ้ยวิ่งวิ่งขวาวิ่งขวาตัวหนึ่งวิ่งขวาตัวหนึ่ง
อ่าวิ่งมาแล้วเห็นไหม
ขวาขวานั่นนะยิงวุฒ
ลงมา
ไอ้เหี้ยปืนกูไม่มีตะโขบไอ้แม่เย็ด
พี่อัดบ้องเลยนะเฮ้ยวุฒอัดไปแล้ว เฮ้ยบนเรือบนเรือยิงมาว่ะ
เจ๊พี่โทษทีชื่อ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเล่นไอ้เหี้ยมันเล่นปืนล็อกปืนหนักมันไม่ตก
ปืนไม่มีสโคป
ใช่พี่มันเล่นปืนล็อก
ไอ้สัตว์ยิงรถกู
ไอ้เหี้ยสโคปแดกโคตรเหี้ยเลย
ใครพวกไหนยิงอ่ะ
บนเรือบนเรือ
เรือพี่
กระสุนผมยิงอีกร้อยร้อยสามสิบนัดนะ
อ่าพี่สโคปพี่ยังมีปะล่ะเอาสโคปผมไปได้นะ
รถเราจะขึ้นได้ปะวะ
เก็บ
เอาปืนผมไปได้พี่พูดผิด
มันขึ้นไม่ได้วะต้องทำเป็นใต้ดินรถมันจะจมปะ
ไม่จมไม่จม
ไม่จมพี่ไม่จม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูลืมตั้งบิวอีก
ใครอยู่บนเรือ
มันมันมัน
พวกไหนไม่รู้
เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาช้าไปนะครับตอนนี้ก็มีศัตรูอยู่บนเรือซึ่งเราก็ไปเอาไม่ทันแล้วก็มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับถ้าเราไปบนเรือเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราขึ้นไปบนเรือเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะมาเสริมตรงฝั่งนะครับทุกคนเราก็เลยไม่สามารถที่จะข้ามไปได้นะครับทุกคน นี่ไงมันมีเรือมีเรืออยู่ด้านขวาวุฒเราต้องว่ายน้ำไปเอาเรือ
บัสบัสบัส โอ้กระสุนก็หมดปืนก็จะพังโอ้เยอะ ยาก็ไม่มี
กดแชร์บิวกดกดแชร์บิวมาเลย
ไอพี่รถมาพี่ต้ารถมา
รถมา รถมา
หรือหรือมาหรือมา
เยอะ
พวกมันพวกมันพวกมัน
เปิดเปิดให้หน่อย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 
อ่าโอเคโอเค ผมแชร์บิวให้อยู่นะ
ปืนจะพังอ่ะขอปืนหน่อยครับ
หน้ามาไอ้พวกอะไรมาที่สร้างมากันเต็มเลยพี่ สเปรย์สเปรย์สเปรย์ให้พัง
เฮ้ยควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว
วุ้นขอปืนขอ ขอปืนขอปืนปืนที่พัง
มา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 
กระสุนเหลืออยู่ร้อยแปดสิบว่ะ
เนี่ยมันไม่กล้ามาเล่นกับเราแน่เลยพี่ มันน่าจะได้เรือ
มันจะรอมันจะรอตัวบน
อืม
เอาไง
ต้องใส่กับมันนี่แหละพี่
เอาไงดี
แต่เหี้ยเตียงเตียงผมแม่งอยู่ข้างนอกไอ้สัตว์เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปลากเข้ามาให้ฝากครบหน่อยได้ปะล่ะ
ได้ได้ได้
เหมือนเหมือนจะเหมือนจะไอ้นี่แตกแล้ว
ระยะบิวป่าวะเดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยระยะบิวอยู่ วุฒฝากหรือด้านหลังให้หน่อยดิ
ใครเอายามา ใครเอายามาเยอะมั้ง
ผมพอมีอยู่พี่
วุฒวุฒฝากอ่ะไม่ต้องไม่ต้องพี่ได้ละ พี่เอาเตียงเองเข้ามาแล้วนะ
เดี๋ยวครับ
พอเป็นยาอะไรนะ
สุดท้ายเราก็ตัดสินใจนั่งรอกันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยนะครับทุกคนสุดท้ายมันก็ไม่มีวี่แววว่าจะมานะครับแล้วก็ตัวบนเรือน่าจะไปแล้วนะครับทุกคนก็เลยโอเคเดี๋ยวเราจะขับรถวนกลับไปดูดีกว่าว่าพวกเขายังอยู่กันหรือเปล่านะครับทุกคน
เร็วเร็วเร็ว
ได้ได้
โอเคโอเค
เร็ว
มา
ใครอะใครจะรับอาสาขับอะ โอแล้วกันโอไม่มีบ้องอะน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยรถก่อนถอยรถก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเสียงตีนเสียงตีน
ไอ้พี่ข้างหลัง ว่า
ชุบชุบ
ชุบใคร
เอ้าใครล่วงวะโอ้ล่วง
โอโอร่วง อ้าว อ่ะพี่ชุบนะพี่ชุบนะ เอ้ยปืน safe บอกไว้แค่นี้เอ้ยไม่ safe แล้วพี่ไอ้เข็มหก
มี
เอ้าพี่ไม่ชุบป่ะพี่ตาพี่เหรอ
โอ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่
เราปืนจะพังมาเล่น
ไม่เป็นไรพี่ปืนพังเราก็เก็บโอมียาป่ะน้อง
ไปโอ
เอ้า
โอเดี๋ยวโอเดี๋ยวโอพันยาไปก่อนเดี๋ยวพี่ขับให้ก่อนนะ
ไม่ขับเหรอ นี่นี่ขึ้นขึ้นขึ้นน่าจะข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยนู่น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 
เออข้างหน้าข้างหน้าเดมอนข้างหน้า
มันมันมึงเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน เนี่ยมันทำแคมป์
อ๋อนี่แคมป์ โหพี่มาเล่นแคมป์อ่ะ
เอาดิ
อยู่ใต้กัน เดี๋ยวนะเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ตัวหนึ่ง
ดวง
ขึ้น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 
พี่ข้างบนเต็มเลยพี่ระวัง
ขึ้นขึ้นขึ้นมาเก็บศพเก็บศพขึ้นมา เก็บศพขึ้นมาเก็บศพขึ้นมา
เฮ้ยผมโดนผมโดน ได้ไหมข้าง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 ครับ
พี่ระวังมันบ้องนะถ้าเราลงอ่ะบ้องนะ
ไม่ได้
ได้ของป่ะเมื่อกี้ได้เก็บของป่ะ
บนข้างบนข้างบนเยอะข้างบนเยอะ
ได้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 
ข้างบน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 
พี่ได้เราจะโดน
มาดิ
ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวมันต้องมี
เฮ้ยรถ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 มันอยู่ไหน
เออแล้วรถพวกมันไปไหนวะ
มันน่าจะรถกลับแล้วแหละ
บ้าชื่อเต็มเลยนะพี่มันเรากลับได้ไงอ่ะ
ไม่มันต้องมีตัวรถกลับแหละเชื่อดิ
แล้วเราจะเอาไงเป็นเกมแล้วกันนะ
นี่นี่ทำ
ใช่ที่พี่เมื่อกี้เมื่อกี้ได้เก็บศพปะเมื่อกี้ได้เก็บศพปะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยชื่อ เก็บเก็บเก็บ
เก็บแล้วไม่มีเรือ
ตอนเนี้ยชื่อชื่อหายัง
หายแล้วพี่
ไปแล้วมันอยู่บนแคมป์กันหมดเลย
อ่า รอรอรอนะ
มันอยู่บนแคมป์กันหมดเลยพี่
เออนั่นแหละนั่นแหละรอรอก่อนรอก่อนสักหนึ่งหนึ่งหรือสองนาที
เราทำไม
ให้มันลง
ใช่ใช่
แบบเนี้ย ถ้ามันถ้ามันอยากไปกับเราจริงๆมันจะตาม
เกาะ มีเลเซอร์เกาะ
ไม่ให้มันให้มันคิดว่าเราอะขับรถกลับบ้านหรือไม่ก็ไอ้นี่แล้วไงแต่รอมันลงมาก่อน ก็ยัง
ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น
มัน มันจะไม่ออกเลยเหรอวะ
มันมี
ชื่อมันขึ้นแล้ว
เนี่ยตรงนี้ต้องขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคขึ้นแล้วพี่ ประมาณสามสี่ร้อย
อย่าลงนะอย่าลงนะ
นะ
เออว่ะเฮียมันแบบระวังตัวเองมากเลย
รถเราจะพังนะพี่ต้า
นี่สเปรย์รถจะแตกแล้ว
พี่ต้ารถเราจะพัง
อ่าโอเค
แล้วรถมันอยู่ไหน
ใช่ไหมพี่ให้ผมลองยิงมันก่อนได้ป่ะผมอยากรู้ว่า damage
กำลังจอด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 
ผมอยากรู้ว่าจะยิง
เดี๋ยวพี่ขับรถล่อมันให้ดีกว่า
พี่พี่ได้เห็นได้ถ้าเราไปชิดได้อะ
ไปฟัง เองมีระเบิดเหรอ
ไม่มีอะดิรับคนละรับคนละลูกสี่ลูกพอดี
มึงนะพี่รับได้ป่าวะเดี๋ยวดูก่อน
ผมยิงก็ได้ระเบิดให้มันนะเดี๋ยวพี่จะบุกมันได้เลย
เฮ้ยพี่รับพี่รับพี่รับได้ลูกหนึ่ง
ไอ้วุฒิพี่กำลังได้ลูกนึงเอ็งแปะเดี๋ยวพี่ยัดบุ๋งนะ
ได้แต่ประเด็นคือต้องเคลียร์ต้องไปชิดๆมันก่อนแล้วเคลียร์ให้มันน็อกอะพี่
ได้ได้ได้
ไปตั้งบล็อก เล่นกับมันปะ
ไม่แปะคนหนึ่งได้ป่ะเดี๋ยวพี่ยัดบุ๋งไป เอ๊ะมันมันไม่พังลงมานี่หว่า
ใช่มันไม่พังลงมาพี่
เอ้ยแต่ว่าตัวมันตกแต่ว่าตัวมันตก
ได้แล้วมาได้แล้วมา
เนี่ยรับแล้วรับแล้วมา
ได้ผมเดินเข้าไปชิดก่อนไหมหรือยังไง
ไม่รู้ อาจจะเดินจะเดินเล่นเหรอ
ไม่รู้ว่ารถเรามันจะพังนะพี่ถ้ากลับอีกรอบเนี่ย
นั่นน่ะดิ
อ๋อนั่น จอดรถไปแปะทำแคมป์จอด
มันมีอยู่วิธีหนึ่งอ่ะพี่อะขับพี่ขับไปส่งใต้แคมป์ได้นะแล้วพี่ก็ขับออกมา
มันมันจะมีโอกาสที่ผมจะตายก่อน
แล้วผมจะไหวกันไหมล่ะ
เอาไงกับรถดีวะ จอดไว้ตรงนี้กลัวหายวะ
ผมว่าถ้าเรายื้อนานนะพี่เพื่อนมันมาแน่เลย
ใช่ รถ
โอ้อะไรวะ เอ็ม โฟ คุม เอ็ม โฟ ไม่อยู่
รถพี่จอดไว้ริมน้ำตรงนี้นะพี่ใส่น้ำมันรอนะ
โอเคพี่
เฮ้ยมันกดประกาศประกาศหาแคนหรอแสดงว่ามันต้องเอาคนมาเพิ่ม เฮ้ยล่วงล่วง
เฮ้ยเดี๋ยว
สองพี่
ระวังบ้องนะ
จะเลดเลดให้มันตกหรือยังไง
เดี๋ยวนี้มันตก เด็กขนาดก็ได้
พอพอพี่พอ โอ้ยเย้ยแม่งบิวแตกเอ้ย ทางขึ้นแตกพี่
เฮ้ยยังมี
พี่ระวัง
ไหนไหนไหนตรงไหน
อยู่บน
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่พี่รู้ไหมว่าปุ่งนัดเดียวไม่ตายนะพี่ไอ้เหี้ยผมไม่ตายเฉยเลย
ไปตองหัวตองหัวขึ้นไปเดี๋ยวพี่ไปเอารถมาให้ก่อน
นี่พี่มันปัญญาปัญญาก่อนได้ไหม
เฮ้ยมาเดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีกเดินเข้าไปอีก
คิดได้ปะวะ
โอ้ยคิดอีก
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเรายิงไงเนี่ยพี่เรายิงข้างบนเห็นปะยิงไอ้ผนังเนี่ยให้จะแตกเลย โอ้ยเหี้ย เอ้ยทำไมยิง damage ไม่ขึ้นนะ
ได้ปืนนะทำไมได้ปืนสองกระบอกเอง
ข้างบน ไอ้เหี้ยแสดงว่าตัวนั้นแม่งกลับพี่ผมว่า
ไอตัวเรือเหรอ
ตัวได้ นั้นกลับ
อืมปะ ไอ้เสียงรถ
รถเราพี่
โอเคทุกคนเราก็ทลายแคมป์เขาได้นะครับทุกคนแต่ว่ามันก็น่าเสียดายนะครับที่ตัวเก็บเรือเหมือนจะไม่อยู่ที่นี่นะครับทุกคนแต่พวกผมก็ยังปักใจเชื่ออยู่นะครับทุกคนว่าตัวเรือน่าจะวนเวียนอยู่แถวนี้ยังไม่ไปไหนไกลนะครับทุกคนพวกผมก็เลยขับรถวนไปวนมาแถวนี้อยู่พักใหญ่นะครับทุกคนสุดท้ายชื่อก็ขึ้นนะครับทุกคน
ข้างหลังข้างหลัง
โอเค
ผมว่าเอาจริงๆเราควร
ควรกลับใช่ไหม
กลับแล้ว
ข้างบนน่าจะเป็นเขาพี่
วนมาตอนแรก
มาโอ
มันน่าจะอยู่แล้ว
มันเห็นเราแล้วพี่ตอนนี้มันน่าจะแอบพี่เพราะว่าระยะรถมันไกลสัตว์
กลับไหมไม่เจอเลยยื้อนานเดี๋ยวกลัวมันมามากกว่านี้
ยื้อนานถ้ามันเอารถมาทิ่มเราอะพี่ อาเลยนะขึ้นสอง
ขึ้นต่อนะ
ไอ้ดาร์กน่าจะมาช่วยไม่เหลือตัวเดียวไอ้ดาร์กตัวเดียว ไอ้เหี้ยนั่นน่าจะไปถึงแถวที่เรายิงกันเมื่อกี้ แล้วกลับก่อนดีกว่าพี่ไอ้เหี้ยรถจะพังว่ะ
จริงจริงจริง
ไม่น่าเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
พี่ข้างหน้า ข้างหน้าพี่
น่า
ล่วง
อุ้ยปืนไอ้เหี้ยคะแนน กูหนีก็ไม่พ้นหรอกไอ้สัตว์
ไอตัวเรือเหรอเนี่ย
ตัวเรือพี่ไอ้เหี้ยปืนสองกระบอก
กลับเลย
สวย กลับเลย
ได้ของแล้วพี่ครับ
โอเคทุกคนสุดท้ายเราก็ได้คะแนนมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่เราวนรถไปวนรถมาอยู่แถวนี้ตั้งนานเราได้คะแนนตอนนี้เราก็ได้ของที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็กำลังตั้งหน้าตั้งตากลับบ้านก่อนเอาของไปเก็บนะครับทุกคนแต่ระหว่างที่เรามาถึงแถวบ้านก็มีคนอยู่แถวบ้านเราพอดีเลยนะครับทุกคน เฮ้ยมันล่วงมันล่วง
อ้าวเหี้ยลูกบ้องกูหมดดีว่ะ
ล่วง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 หมด
พอพอพอพี่อ่ะเดี๋ยวผม รถผม
ยิงแม่งไม่ตายแม่ง
แล้วหลังจากนั้นพวกผมก็ไปวิ่งห้องกันต่อนะครับทุกคนก็คือกิจวัตรประจำวันพวกผมก็จะทำวนกันไปวนกันมาอยู่แบบนี้เรื่อยๆนะครับและหลังจากที่ผมวิ่งห้องรอบเมืองเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้เอาของมากลับเอ่อเก็บที่บ้านนะครับแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับทุกคนคือมันก็มีคนวนเวียนอยู่แถวบ้านแล้วผมก็ยิงไปตัวหรือสองตัวได้มั้งครับทุกคนแล้วทีนี้เขาก็เออได้เริ่มพิมพ์มาเหมือนว่าแปลกๆหรืออะไรประมาณนี้นะครับทุกคนสิ่งที่มันแปลกเพราะว่าเออพวกผมเนี่ยเอาตัวไก่มาเล่นนะครับทุกคนบางคนก็ออนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงหรือหกชั่วโมงนะครับอย่างเช่นตัวผมเองอะผมก็ออนประมาณหกชั่วโมงผมก็เออถ้าเขาจะคิดว่าเป็นโปรก็คงไม่แปลกนะครับเพราะว่าชั่วโมงออนมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับทุกคนแต่ผมบอกเลยว่าช็อตยิงแต่ละช็อตคือผมก็ไม่ได้จะยิงเวอร์ยิงอะไรเลยนะครับทุกคนก็ยิงตามปกติเหมือนคนธรรมดายิงนะครับทุกคนเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกัน มาสองตัวว่ะไอบอลมาวะ
ให้ผมลงไปเลย
ตายหนึ่ง ไอบอลไม่รู้อยู่ไหนชื่อชื่อเพิ่งขึ้นน่าจะวิ่งจากท่าเรือมาบอมเนี่ยแหละ
อืม มันถิ่นบ้านพี่นะน้องจะมาจริงดิ
น่าจะนะเพราะว่ามันเพิ่งมา พี่ไปดูภาพนะ มันบอกเอาโปร
เนี่ยไอ้บ้านเนี่ยแม่งร้องมั่วจัดเลยพี่
เอาโปรอะไรวะโปร
มันบอกว่าพี่เป็นโปร
ใครโปรอ่ะ ใครโปร
พี่วิ่งวิ่งวิ่งหน้าผมพี่กำลังจะวิ่งเข้าไป นอนอยู่ปะวะ
ใช่ไหม
มันนอนวะพี่
มันนอนเหรอ
นอนอยู่หน้าผมอะ ที่แม่งเนียนจัดอยู่วะพี่การนอน
มาวะ เจอแล้วเจอแล้ว ล่วง พี่ไปดูของย่อยก่อน มันมีของอะไรปะ
มีแค่ฟาร์มาสกับฝนตก
อืม
โอ้โหนี่กูไม่ได้เก็บของเลยนี่หว่าเหี้ยกลัวมาหมดเลยเนาะ
<laughs> ได้ผ้าอยู่หลายร้อยอยู่ เดี๋ยวค่อยแคป
เมื่อกี้เหมือนศพมีผมเลยใช่ปะ
เดี๋ยวค่อยแคปให้พวกพี่ตั้มดู ว่าใคร กูว่าไม่ใช่ละ นอนตั้งนาน
จริงๆอ่ะเอาจริงๆพี่ก็จริงๆมันก็ควรจะไม่เห็นนั่นแหละถ้าผมไม่วิ่งมาข้างหลังแล้วบอกอ่ะ
ดีนะกูอัดคลิปเอาไว้ เห็นได้ไงย่องไป โอ้โห เดี๋ยวไว้เราค่อยเอาคลิป ตอนเซิร์ฟจบเดี๋ยวค่อยเอาคลิปให้มันดูดีกว่า
นั่นนี่ไอ้เหี้ยจะร้องอะไรไม่ดูเหี้ยอะไรเนี่ย
อืม
พี่มึงเองแท้ๆเจ้าของรหัสเองแท้ๆมึงไม่ได้
เออ
ย้อยผมหมด
ไอ้บอลอย่างว่าเราเล่นตัวไก่ด้วยแล้วดูชั่วโมงงอนพี่ดิ พี่สมัครตัวไก่เข้ามาเล่นอ่ะ
แต่บอลเนี่ยไม่ควรร้องที่สุดแล้วก็น่าจะรู้นี่ว่าไอ้พี เอส ซี ดี มีนเนาะ
มันมาอีกแล้วเหรอ
อีกสักรอบไหมยิงให้มันยิงให้มันร้องอีกสักรอบไหม
วุ้จัดเลย
หาตัวไม่เจอดิ นี่ล่ะเด็กเหี้ย ไม่ต้องชุบสัตว์เสียเวลา เกียดรอ มันนั่นแหละตัวร้องเลยพี่
เราไม่อยากไปว่าอะไรใส่น้องเยอะ น้องยังไม่รู้ไงตัวไก่ไง แสดงว่าไม่ได้ดูในกลุ่มหรือเปล่าหรือไง หรือว่าเขาไม่ได้เข้าดีคุยกันนะ ไอบอลเลยไม่รู้
ไม่รู้ว่า มันมันไม่รู้ว่าพี่อยู่แคนพวกผมด้วยซ้ำมั้งนะพี่แคมป์ก่อนก็ไม่ได้อยู่
เออว่ะ เจอแล้ว
จะได้ยิงให้ตาย ลิฟต์เนี่ยว่ะ
ใช่พวกเราปะ
พี่ลิฟต์อะ
อ๋อที่อยู่ในลิซ่าเหรอ
อือฮึ
อันนี้เขาเขามาเล่นกับเราหรือว่าไม่ใช่
ไม่รู้
เห็นวิ่งออกมาจากแคมป์เนี่ยทาง
ออกจากแคมป์เลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าออกมาจากแคมป์ไหมแต่เห็นเลาะแคมป์มาเนี่ยแคมป์ด้านหน้าเนี่ย ไม่รู้วิ่งลงเขามาหรือเปล่านะพี่เห็นอีกทีหนึ่งก็มาอยู่ตรงนี้ละ อยู่ตรงเนี้ย แต่คนนี้เขาก็น่าจะรู้แหละว่าเราเป็นใครนะ คนชื่อลิฟเนี่ย
อือฮึพี่ทิพย์เขารู้พี่เขาเล่นกับพวกผมอยู่
อืมอืม แสดงว่าคนนี้รู้ไม่อะไรหรอกแต่ซีดีมีนอะไรเนี่ย ไม่น่าจะรู้
พวกไหนก็ไม่รู้พี่อันนั้นน่ะอันนั้นพวกไหนก็ไม่รู้พี่
อันนั้น อ๋ออันนั้นคนละพวกกันนะ
ใช่แต่เนี้ยมันพวกเราเลย พวกเราเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
พวกพี่ลิฟที่เล่นกับพวกเราเลยอ่ะเล่นตอนนี้เนี่ย
อ๋อ เขาว่าพี่โปอ่ะเนี่ยกระโดดกระโดดอยู่
นี่ล่ะตายเฮีย ผมไม่ได้เฮีย
เออมีคนเบาด้วย ร้องโปรอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวแม่งก็หนีออกเซิร์ฟกันหมดเลยไม่ได้แย่วะ
ฮัลโหล
อือฮึ
ทำไงดีคิดถึงเมียวะ
กลับมาดิพี่
เออ อ่ะ
เฮ้ยมันมีคนพิมพ์ว่า X Gen ด้วยว่ะบูทแคนไก่ไก่อะไรนะ
ฮะ
อืม
วูดมีแค่ได้หัวเราะอย่างเดียว
ผมบอกให้กลับสิพี่ กลับไปหาเมีย
ก็อยากจะกลับนะแต่ตอนเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา ไม่ได้เลยอะ ต้องยึดยึดหลักหน้าที่คือหน้าที่
ก็นั่นแหละครับทุกคนตามภาพเลยนะครับทุกคนคือถ้าเกิดเจ้าตัวเขาได้มาเห็นก็อยากให้รู้นะครับพวกผมไม่ได้โปรจริงๆพวกผมก็คือแค่เอาตัวไก่มาเล่นปกติเลยนะครับทุกคนแล้วช็อตยิงแต่ละรอบมันก็ไม่ได้เวอร์วังแบบยิงข้ามเขาหรือสเปรย์ระยะไกลโดนด้วยนะครับก็คือมันเป็นระยะคนยิงปกตินี่แหละหลังจากตรงนั้นเสร็จเนี่ยพวกผมก็ได้ไปวิ่งห้องกันตามปกติเหมือนเดิมนะครับทุกคนเพราะว่าอีกวันหนึ่งก็น่าจะเป็นเวลาชิงเหรียญแล้วนะครับทุกคนเราก็ต้องเตรียมของให้พร้อมที่จะลุยนะครับโอเคทุกคนคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนส่วน อี พี หน้าหรือ part หน้าจะเป็นยังไงก็ไว้รอติดตามชมกันได้เลยบอกเลยนะครับว่านัวมากๆเป็นการชิงเหรียญที่ค่อนข้างจะดุเดือดนิดนึงนะครับทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ยังไงผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าคนเราอะเนาะ ก็เป็นคนเราอยู่วันยังค่ำ
ออกรถรถรถออก แต่แต่เข้านะเข้าเลยออกเข้าเลย